ผู้หญิงคนนี้กินแต่ส้มนานถึง 1,008 วัน
Only oranges for 1,008 days this lady ate. She came out like she was 20 years younger.
ปรากฏว่า เธอดูเด็กลงถึง 20 ปี
The
ไฟในการย่อย
digestive fires, if these fires have to burn
ถ้าจะให้ ไฟนี้เผาผลาญได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
most effectively, fruit is definitely the best thing.
ผลไม้ก็เป็น สิ่งที่ดีที่สุด
Fruit can do miraculous things to the body.
ผลไม้ สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์กับ ร่างกายได้คนคนหนึ่งสามารถกลายเป็นคนที่
One can become very, very alive and active.
มีชีวิตชีวาและแอคทีฟ
The brain works best.
มากได้
Ecologically, it's the most sensible thing to do.
สมองก็จะทำงานได้ดีที่สุด
สัตกูรูคะ ท่านบอกว่าสภาวะจิตใจของเราอาจได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เรากิน วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์พูดถึงว่าผลไม้และผักช่วยในเรื่องของสภาวะจิตใจอย่างไร เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไรคะ แล้วการกินที่เน้นผลไม้เป็นหลักนั้น มันเพื่อคนที่ทำซาธนะบางอย่าง หรือมันก็โอเคสำหรับคนทั่วไปที่ทำงาน มีครอบครัว หรือใช้กำลังกายเยอะๆ
In any
ไม่ว่า จะในเครื่องจักรกลแบบใด
machine or
เชื้อเพลิงแบบ
any kind of fuel that you use,
ไหนที่เราใช้
the efficacy of the fuel
ประสิทธิภาพของเชื้อเพลิงนั้นก็อยู่ที่ว่า
essentially is in
มันเผาผลาญได้ง่ายขนาดไหน
how easily it burns. Why the kind of
ทำไมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้
gasoline
กับรถยนต์ก็แบบหนึ่ง
you use for automobiles is one thing,
ใช้กับ รถแทรกเตอร์ก็อีกแบบ หนึ่ง
what you use in the tractors is one way, what you use in a fast car is another way, what you use in an airplane is another way.
ใช้ กับรถที่ขับเร็ว มากก็แบบ หนึ่ง กับเครื่องบินก็อีก แบบหนึ่ง
Essentially,
หลักๆแล้วคือมันเผาผลาญได้ง่ายแค่ไหน
how easily it burns.
เธอคงเคยเห็น
You have seen in your gas stations about the octane levels,
ในปั๊มน้ำมันที่มีระดับออกเตนต่างๆ 87 89 90 91 93 96
87, 89, 90, 91, 93, 96. Well, when we were riding motorcycles, we would pay 3 times
เมื่อเราขี่มอเตอร์ไซค์ เราอยากจ่ายเงิน3เท่าแล้วเติมออกเตน 100
and buy 100 octane, because putting 100 octane, suddenly the motorcycle
เพราะว่าการเติมออกเตน 100 มอเตอร์ไซค์จะทำงานได้ดีกว่าแบบ อื่น
performs in a way that others cannot. So, <laughs> you know very well,
เธอก็รู้ ดีนี่ว่า อาหารที่ย่อยง่ายที่สุดก็
the most easily digestible food is fruit.
คือผลไม้ การย่อยก็คือจทรคี
Digestion means Jataragni, the
หรือที่รู้จักกันว่าไฟ
digestive fires as they are called.
แห่ง ระบบย่อยอาหาร
If these fires have to burn
ถ้าจะให้ไฟ เหล่านี้เผาผลาญได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนว่าผลไม้คือสิ่งที่ดีที่สุด
most effectively, fruit is definitely the best thing.
Only those people who enjoy inertia, that means they enjoy part of them being dead.
เฉพาะคนที่ชอบความเฉื่อย นั่นหมายถึงพวกเขาพอใจที่บางส่วนของพวกเขาตายอยู่อย่าคิดว่านี่
Don't think it's a joke.
คือเรื่องตลก
A lot of people do.
นะ มีหลายคนกำลังทำ อยู่หลายคนชอบความง่วงและความไม่มีชีวิตชีวา
A lot of people enjoy lethargy and inertia, unfortunately. That means
นั่นหมายความว่าชีวิตไม่ได้
somewhere
สัมผัส พวกเขา
life has not touched them. So,
ดังนั้นการนอน
sleeping, intoxication, overeating and just lying down there
การมึนเมา กินมากไป แล้วนอนลงทันที มัน รู้สึกดีกว่ามีชีวิตชีวา
feels better than being alive and active and dynamic in one's life.
แอคทีฟและ คล่องแคล่วในชีวิตของ คนคนหนึ่ง
So only for such a person,
สำหรับ คนแบบนั้นแล้ว ผล ไม้อาจเป็นปัญหาเพราะมันทำให้ตื่น
fruit may be a problem because
ตัวและมีสติตลอดเวลา
it'll keep you alert and awake.
มัน ไม่ทำให้เธอมึนเมา
It doesn't keep you intoxicated,
ถ้าเธอไม่เอามันไปหมักนะ
unless it ferments, of course. So it has that quality also,
มันมีคุณสมบัตินั้นเหมือน กัน เธอแค่ต้องรอ
you just have to wait.
คน คนหนึ่งสามารถรู้สึก
One can know an extreme sense of
ถึง ความเบิก บานความมึนเมา
joy and intoxication and a deep pleasure
และความสุขที่ลึกซึ้งจากการตระหนักรู้ใน
out of heightened levels of awareness also.
ระดับที่สูงสุด
But now the question is,
แต่ตอนนี้คำถามกลับเป็นว่า
can I be normal and eat fruit?
ฉันสามารถ เป็นคนปกติแล้วกินผลไม้ได้ไหมหรือ
Or can I eat fruit and still be normal?
เมื่อฉันกินผลไม้แล้วฉันจะกลายเป็นคนปกติได้ไหม เธอรู้ไหม แม้แต่อา ดัมก็เริ่มจากกินผลไม้
Even Adam started with a fruit. So, when we say fruit,
เมื่อเราพูดถึงผลไม้ เราต้องเข้าใจว่า
we must understand
ในแง่ มุมหนึ่งผลไม้ก็คือ
fruit is one aspect
สิ่งที่ธรรมชาติตั้งใจให้มันเป็นอาหาร
which nature itself intends to be fruity, in the sense. Most fruit,
จะเห็นว่าผลไม้ส่วนใหญ่ ที่เธอพบเจอ
what you find, let's say a mango or an apple,
เช่นมะม่วงหรือแอปเปิ้ล ใน เดือนพฤษภาคมฉันไม่พูดถึง
being month of May, I refuse to talk about apple,
แอปเปิลดีกว่า ฉันจะพูดถึงมะม่วง
I will talk about mango. The seed is the important part
เมล็ด พันธุ์เป็นส่วนที่ สำคัญต่อมะม่วงมาก
of the mango. The flesh is only a draw, it's a lure,
เนื้อของมันก็ ดึงดูดและหลอกล่อ
so that animals and birds will go for this and carry the seed somewhere far away and drop it.
ให้บรรดาสัตว์และนกเข้ามา กินมัน และนำพาเมล็ดพันธุ์ไป ไหนที่ไกลๆแล้วปล่อยมัน ลงมา
I think for this question, the simple answer is in your general practice of life itself.
ฉันคิดว่า สำหรับคำถามนี้ คำตอบง่ายๆก็ล้วนอยู่ในสิ่งที่เราปฏิบัติกันอยู่แล้วในชีวิต
Suppose you are ill in a hospital, let's say,
สมมติว่าเธอป่วยเข้า โรงพยาบาลเป็นว่าเธอนอนในเตียงคนป่วย
you're in a hospital bed,
คง ไม่มี ใครเอาข้าวหมกไก่มาให้เธอหรอก
nobody brings you chicken biryani, isn't it?
ใช่ไหม เขาจะเอาผลไม้มาให้เธอแทน
They'll bring fruits.
เพราะ แม้แต่เพื่อนหรือญาติของเธอก็ยังรู้เลยว่า
Because even your friends and relatives understand
โอเค เธอกินมันตลอดมา
that, <laughs> okay, you're eating all that, you got sick,
แ ต่ตอนนี้เธอป่วย
at least now you eat sensibly.
อย่างน้อย เธอต้องกินอะไรที่มันเหมาะสม
That's a message.
นั่นก็คือความหมาย
So fruit
ดังนั้นผลไม้
can do miraculous things to the body.
สามารถทำอะไรมหัศจรรย์ได้หลายอย่างกับร่างกาย การบริโภคมันอย่างเพียงพอ
Sufficient consumption of fruit
จะทำประโยชน์
can do great things to the system.
อย่างมากกับระบบของ เธอ
One can become very, very alive and active,
คนคนหนึ่งสามารถมีชีวิตชีวาและแอค ทีฟมากไม่ว่าไลฟ์สไตล์เธอจะเป็นแบบ
no matter what is your lifestyle.
ไหนแต่ถ้าเธอ
But if you're doing very menial kind of job,
ทำงานที่ใช้แรง
let's say you're digging
สมมติว่าเธอต้องใช้แรงกายออกไป ขุดดินทุกวัน
outside every day physically, Not by any other machine, but you physically digging and doing very hard work, then you may find every 2 hours you get hungry because of the fruit.
ไม่ใช้เครื่องจักรกลอะไรเลย ใช้แต่ แรงกายขุดดินและทำงานอย่าง หนัก เธอ จะพบว่าทุกๆ2 ชั่วโมงเธอจะหิวเพราะว่าผลไม้ที่เธอได้กินไป
Because there is only that much volume you can eat, but it gets digested so rapidly that you may feel empty stomach.
เพราะว่าเธอ กินได้ในจำนวนที่จำกัด แต่มันย่อย เร็วมาก จนเธอรู้สึก ว่าท้องว่าง
Till you come to a certain level of awareness where
จนกว่าเธอจะมีการ ตระหนักรู้ใน ระดับหนึ่งที่เธอจะสามารถให้ ท้องว่างแล้วก็
you're able to be empty stomach and still be energetic.
รู้สึกมีพลัง เพราะว่าความหิวนั้นบ่งบอกว่าพลังงานกำลังจะ
Because hunger is about running out of energy.
หมด มันเหมือนกับว่าแบตเตอรี่
It's like you're running out of battery, that's why you need to eat.
เธอกำลังจะหมด และ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เธอต้องกิน
But today, a lot of people, or most people I would say,
แต่ทุกวัน นี้คนส่วนใหญ่ ฉันพูดได้เลย ว่า เมื่อรู้สึกท้องว่างเล็กน้อย
when they feel little empty in the stomach, they feel like eating.
เ ขาก็จะรู้สึก อยากกินทันที เธอต้องมีการตระหนัก
To get out of this, you need a little bit of awareness that you're empty stomach, but still you're okay
รู้สักนิดหนึ่งว่า ท้องเธอ ว่างอยู่นะแต่เธอก็ โอเคเพราะเธอมีพลังอยู่
because you're energetic. When your energy starts dipping, you eat.
เมื่อ พลังงานของเธอ เริ่มลดลงเธอก็กิน ถ้าเธอจะ หันมากินผลไม้
So if you go on a total fruit diet, you may have to
เธอต้องใช้เวลา
either
มากขึ้นเล็ก
spend little more time on the lunchtime and eat slowly so that you ingest enough fruit.
น้อยสำหรับมื้อกลาง วันของเธอและกิน มันอย่างช้าๆ เพื่อที่จะได้ย่อยผลไม้อย่างเพียงพอเนื่องจากผล
Because with little fruit you will feel full because it's generally sweet.
ไม้เพียงเล็ก น้อยจะทำให้เธอรู้สึกอิ่ม เพราะว่าปกติมันมีรส หวาน
So one has to wait and slowly eat.
ดังนั้นเธอต้องรอและกินอย่างช้าๆ
There is also a bio clock within us
มันมีนาฬิกาชีวภาพในตัวเรา สมมติ ว่าอาหารปกติที่เธอกิน
that, let us say,
เธอจะใช้เวลากินอาหาร
your normal meal, cooked meal, you're taking 10-12 minutes to eat.
ปรุงสุกประมาณ 10-12 นาที ดังนั้นแม้เธอ
Even if you eat fruit, by the time you reach 10-12 minutes, your body says you've eaten enough.
จะกินผลไม้ แต่เมื่อถึง 10-12 นาทีร่างกาย เธอก็จะบอกว่าเธอกินพอแล้ว ดังนั้นเธอต้องกินเข้าไปอีก
So you have to consciously eat more because it is timing you, it is not looking at the film, it's just timing you.
เพราะว่า มันกำลังจับเวลาเธอ มันไม่ได้ ต้องการที่จะ เติมมันแค่จับเวลาเธอเมื่อเวลาผ่าน
When those 10-12 minutes are gone,
ไป 10-12 นาที
you feel you're full.
เธอจะรู้สึกว่า เธออิ่มมาก
So one has to go beyond that and consume enough.
ดังนั้นเธอต้อง กินให้มากกว่านั้น
But if you're
แต่ถ้าเธอต้องการกินแต่ผลไม้และอยาก
only on fruit diet and physically very active, it is important
ให้ร่างกายมีแรง เธอจำเป็นต้องกิน
that maybe
3 มื้อต่อวัน
you bring 3
และพวกเธอหลายคนก็ คงคิดแบบนี้อยู่แล้ว
meals into your day, and most of you may already be doing it. So, 3 times a day,
ดังนั้นการกิน 3 มื้อต่อ วันถ้าเธอนอน 6-8 ชั่วโมง
if you're sleeping 6 hours or 8 hours or whatever, for the remaining hours,
หรือเมื่อไหร่ก็ตาม มันมีเวลาเหลือ 16-18 ชั่วโมง
16 to 18 hours, 3 times eating is more than enough if you're eating fruit.
การกิน 3 มื้อก็เพียง พอสำหรับคน ที่กินแต่ผลไม้ แต่กระเพาะ
But stomach will feel empty within 2 hours' time.
เธอจะว่างภายใน 2 ชั่วโมง
So you must get used to hanging on
เธอจำเป็นต้อง คุ้นเคยกับการอยู่ใน ภาวะมีพลังงาน
with high energy but empty stomach.
สูงแต่ท้องว่าง นี่คือเวลาที่
This is the time your brain works best.
สมองของเธอในฐานะมนุษย์จะทำงานได้ดีที่สุดมันคือเวลาที่
This is the time
เธอทำงานได้ดีที่สุดใน
as a human being you function best, it'll be good for you.
ฐานะมนุษย์คนหนึ่งมันดีต่อเธอ ดังนั้นถ้าเธอ
So if you want to use your brain power
ต้องการที่จะใช้พลังงานสมองและทำ
and
กิจกรรมทาง
also physical activity, it'll work perfectly well.
ร่างกายมันจะทำงานได้ดีสมบูรณ์แบบมาก
But <clears throat>
แต่ผลไม้ที่เธอหา
The fruit that you get in the market today,
ได้จากตลาดทุกวันนี้
we don't know what it is filled with.
เราไม่รู้ เลยว่ามันถูกเติมอะไร มาบ้างนั่นเป็นปัญหาอยู่สักหน่อย
There is a little bit of a problem.
เพราะฉันสังเกตเห็น
Because I clearly noticed this, the kind of country fruits that we used to eat when we were young,
ว่าผลไม้ ท้องถิ่นที่เราเคยกิน เมื่อตอนเด็ก กับที่เรา กินจากฟาร์มเพาะปลูก ที่ส่งมาถึงเราทุกวัน
and today the farm-grown fruits that are coming to us, even in India, I mean here it's another matter altogether.
นี้ แม้แต่ในอินเดีย หมายถึงที่นี่นะ มันคนละเรื่องเลย แม้แต่ในอินเดียเองมันก็ไม่เหมือน
Even in India,
เดิม
they're not the same. They're much bigger,
มันใหญ่กว่ามาก กลมกว่า
rounder,
ดูสวยงามกว่า
better looking, but
แต่มันก็เหมือนโบท็อกซ์
this is like Botox. This doesn't work.
มันไม่ work นะ ฉันรู้สึกได้อย่าง ชัดเจนเลยว่ามันไม่เหมือนกัน
I can clearly feel
ในระดับ
it's not the same level of
ของความเข้มแข็งและความมีชีวิตชีวา
strength and aliveness in it, simply because this is made for the market, not for the man.
ที่มี เพราะว่าผล ไม้พวกนี้ถูกทำเพื่อ ตลาด ไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์ ผล ไม้เหล่านี้ถูกทำ
These fruits are essentially made for the market.
มาเพื่อตลาดโดยเฉพาะ ไม่ได้หมายความ
This doesn't mean that they're totally a waste,
ว่ามันเปล่าประโยชน์ทั้งหมดนะเพียงแต่
but they don't have the same
คุณค่าทางสารอาหารมันมีไม่เหมือนเดิมที่ เคยมี
nutrient that it used to have. So we may have to fortify it
ดังนั้นเราต้องชดใช้มันด้วย ปริมาณของอาหารอย่างอื่น
with some amount of other food. We must check and see what kind of fruits you're exposed to.
เราต้องตรวจ สอบและ ดูว่าเธอกำลังกินผลไม้อะไร และแต่ฤดูกาลมี
And seasonally, there are a variety of fruits.
ผลไม้หลากหลาย มันน่าเหลือเชื่อมากที่ว่า
It's very incredible
ผลไม้ชนิดใดที่ผืนดินผลิตออกมา
that what kind of fruits
ในช่วงเวลา
the land produces at a certain time
หนึ่ง คือ สิ่งที่เหมาะสมสำหรับร่างกาย
is most suitable for the system.
แล้วก็มีหลายงานวิจัยที่
There's a lot of study about this,
ศึกษาเรื่องนี้
how for those seasons, when it's cold, when it's hot, when
สำหรับฤดูหนาว สำหรับฤดู ร้อน เมื่อมีความชื้นใน อากาศที่สูง
the moisture is very high,
มาก ก็จะมีผลไม้ที่
the right kind of fruit comes out of the earth
เหมาะสมบาง ชนิดที่ให้ผลออกมา
if you are eating from that area.
ถ้าเธอ กินผลไม้จากบริเวณนั่น นะแต่ถ้าเธอกินผลไม้ที่นำเข้ามาจากนิวซีแลนด์
But now you're eating fruit that comes from New Zealand. This is another matter.
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
If you're eating from the land around you,
ถ้าเธอกิน ผลไม้ที่ออกผลมาจากผืนดินรอบๆเธอ
you will see the right kind of fruit is coming to you at the right season.
เธอจะเห็นว่าจะมี ชนิดผลไม้ที่เหมาะสม มันดีที่สุดที่จะ
It's the best thing to eat at that time.
กินในช่วงเวลานั้น และที่สำคัญมันเป็นมิตรต่อ
Above all, it's ecologically a very sensible way to
สิ่งแวดล้อมที่จะ กินด้วย
eat. Right now we are launching a campaign
ตอนนี้เรา กำลังออกแคมเปญ
that everybody should turn at least 30% fruity.
ที่ทุก คนควรทาน ผลไม้อย่างน้อย 30%
That is, at least 30% of your diet should become fruit.
นั่นคืออย่างน้อย 30% ของ อาหารเธอควรเป็นผลไม้
Because if 30% of your food comes from the trees, not from plowed land and crop,
เพราะว่าถ้า 30% ของอาหาร เธอมาจาก ต้นไม้ไม่ใช่ จากการไถ พรวนดินเพาะปลูก โดยนิเวศวิทยาแล้วมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกทีเดียว
ecologically it will make a huge difference for the world. And if you're trying to shift from heavy meat eating to fruit,
และถ้าเธอ พยายามเปลี่ยนจาก การบริโภค เนื้อสัตว์ เยอะๆมาเป็นผลไม้
then you may find it's like you've eaten nothing because you're used to
เธอจะรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้กิน อะไรเลย เพราะเธอเคยชินกับแรงโน้มถ่วงของโลกจากการกินอาหารหนักๆ
being pulled down to the earth, eating very heavy food. I want you to understand this. Anyway, you will be pulled down to the earth, that's the nature,
ฉันอยากให้เธอเข้าใจ เรื่องนี้ เพราะไม่ว่ายังไงเธอก็จะถูกดึงสู่พื้นโลก
okay?
อยู่ดี นั่นคือธรรมชาติโอเค
But right now,
ไหมแต่ตอนนี้
what is called life is that we spring out as if we don't belong.
สิ่งที่เราเรียกว่าชีวิต ที่เราเกิดออก มาทำเหมือนกับว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน เพราะเรา
That we fly in such a way
ดำเนินชีวิตในแบบที่ดูเหมือนว่าเราไม่ได้ถูกสร้าง
that it doesn't look like we're made of earth.
จากโลกนี้
Even the bird that soars is made of earth,
แม้แต่นก ที่ส่งเสียง ก็ถูกสร้างจากโลก แต่เมื่อมันขับขานอยู่บนนั้นมัน
but when it's soaring up there, it doesn't look like earth.
ดูไม่เหมือนมาจากโลก ดังนั้นทุกชีวิตที่เกิดขึ้น
So every life, when it springs up, it should not look like earth,
มาไม่ควรดูเหมือนโลก แต่พวกเราคือผลผลิต
but we are of the earth.
ของโลก
But if we want to spring up the fuel that we consume, the fuel that we put into the system
แต่ถ้าเราต้องการพัฒนาเชื้อเพลิงที่ เราบริโภค เชื้อเพลิงที่เราใส่เข้าไปในร่างกาย มันต้องเป็น
must be that which burns quick
สิ่งเผาผลาญได้เร็ว
and very easily inflammable.
และจุดไฟติดง่ายๆอะไรที่จุดติดไฟได้ง่ายๆ
What is easily flammable
ก็คืออาหารที่ดีที่สุด
is the best food. In our stomach, without doubt,
ในกระเพาะอาหารของเราไม่ต้องสงสัยเลยว่า ผลไม้นี่แหละที่เผาผลาญเร็วที่สุด
fruit is that which burns up quickest. So this means least amount of residue,
นั่นก็หมาย ถึงเศษตกค้างหรือของเหลือจะมี น้อยมาก
least amount of tax
ภาระต่างๆในระบบก็จะมีน้อยมาก
on the system, least amount of stress in the system.
ความเครียดในร่างกายก็จะมีน้อยมาก
So definitely it'll make a
และแน่นอนว่ามันจะสร้างความแตกต่างอย่างมากทีเดียว
huge difference. I knew somebody who went on
ฉันรู้จักคนที่กินแต่ ผลไม้
some
เป็นเวลา 1,008 วัน
1,008 days of only one fruit.
คนคน นี้กินแต่ส้ม
This person went on orange.
ผู้หญิงคนนี้
Only oranges for 1,008 days
กินแต่ส้มเป็นเวลา 1,008 วัน
this lady ate. She was full of ailments when she started.
เธอเป็น โรคสารผัด ตอนเพิ่งเริ่มเธอเป็นเบาหวาน
She was a diabetic, high blood pressure,
ความดันเลือดสูง ฉันก็ ไม่รู้เขาบอก
and I don't know, they so told me a list of problems that she had,
ฉัน ว่าเธอเป็นหลายโรคทีเดียว คือเป็นไทรอยด์ด้วย
thyroid, serious, very thyroid issues,
ไทรอยด์ แบบรุนแรง น้ำหนักก็เกิน
overweight. In 1,008 days,
ในช่วงเวลา 1,008 วัน เธอกลาย
she came out like she was 20 years younger
เป็นคนที่ดูเด็กลงถึง 20 ปี เต็มไปด้วยพลังชีวิตและหายจากโรคร้ายเหล่านั้น
and full of vitality, all ailments gone totally. This is one person I'm saying, please don't go on just oranges,
ฉันพูดถึงคน นี้คนเดียว นะเธอไม่ต้องไปหาส้มมากิน
we'll run short of oranges.
ตอนนี้เรากำลังขาดแคลนส้ม หรือไม่เธอก็ต้องย้ายไปฟลอริดา
Or at least move to Florida.
แน่นอนว่าผลไม้สร้างความแตกต่างที่มหัศจรรย์มาก
Yes, fruit will make a wonderful difference, especially in today's world, it's very important because
โดยเฉพาะโลกทุกวันนี้มันสำคัญมาก เราให้คุณค่ากับความ เป็นมนุษย์
we value a human being
ในที่ทำงานเราให้
in the work areas, I'm saying.
ค่า มนุษย์ในเรื่องของพลัง สมอง ไม่ใช่พลัง
We value a human being
ของกล้ามเนื้อ
for their brain power, not their brawn power,
นอก เสียจากถ้าเธอเล่นมวย ปล้ำหรืออะไร
unless you're on WWE, whatever nonsense, okay?
พวกนั้น
<laughs> So, for this, fruit will make a huge difference for sure.
ดังนั้น ผลไม้จะสร้างความแตก ต่างอย่างมากแน่นอน
And ecologically, it's the most sensible thing to do.
และเป็น มิตรกับสิ่ง แวดล้อมด้วย มันคือสิ่งที่เราควรทำ
Between fruit
ระหว่างผลไม้กับเนื้อสัตว์
and meat. For one person
สำหรับ คนคนหนึ่งเพื่อที่จะอยู่รอดสมมติว่าถ้าเธอ
to survive,
ต้องกินแต่เนื้อ
let's say that you have to survive on just meat, an approximate calculation is,
ประมาณว่าเราต้องใช้ น้ำ 15,000 ลิตร
we will need 15,000 liters of water
ที่จะผลิตเนื้อให้คนหนึ่งคนบริโภคใน1ปี
to produce meat for one person for 1 year. If you go on fruit diet,
แต่ถ้าเธอกินแต่ผลไม้ เราจะใช้น้ำแค่ 300 ลิตรต่อปี
we will need 300 liters of water. <laughs> You should.
เธอควรทำนะ แม่น้ำ ทั้งหลายจะได้
All the rivers will flow once again.
หลั่งไหลอีกครั้ง